การเรียนรู้ที่ 5 เทคโนโลยีดิจิทัล เส้นทางพลเมืองดิจิทัลนะครับผม จุดประสงค์ในการเรียนรู้ครับคือ 1นะครับฉลาดรู้เกี่ยวกับผลลัพธ์กิจกรรมที่เกิดขึ้นจากการใช้เทคโนโลยี 2. ป้องกันตนเองและผู้อื่นจากภัยที่เกิดจากเทคโนโลยีนะครับผม 3. เคารพสิทธิของตนเองและผู้อื่นในโลกดิจิทัลนะต่อมาพลเมืองดิจิทัลคืออะไรนะครับพลเมืองดิจิทัลนะครับคือผู้ที่ใช้งานสื่อดิจิทัลนะครับและสื่อสังคมออนไลน์ที่เข้าใจ บรรทัดฐานของการปฏิบัติตัวให้เหมาะสมและมีความรับผิดชอบในการใช้เทคโนโลยีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสารในยุคดิจิทัลนะครับเป็นการสื่อสารที่ไร้พรมแดนนะครับกรอบความคิดพลเมืองดิจิทัลนะครับ มีทั้งหมด3ด้านนะครับก็ด้านแรกนะครับเข้าใจข้อ2นะครับปลอดภัยและข้อ3นะครับ สังคมนะครับ เข้าใจยังไงคือการที่มีความรู้ทางเทคโนโลยีนะครับแล้วก็การแบ่งปันความรู้ให้กับผู้อื่นนะครับ ปลอดภัยเป็นการป้องกันตนเองและผู้อื่นนะครับจากภัยทางดิจิทัลนะครับหรือว่าป้องกันในการละเมิดสิทธินะครับผม ต่อมาสังคมนะครับโซเชียลการเคารพตนเองและผู้อื่นในสังคมออนไลน์นะครับผม อย่างแรกนะครับเข้าใจนะครับเราต้องรู้จักการค้นหาความรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือและสามารถวิเคราะห์ข้อมูลนะครับนั้นว่าถูกต้องหรือไม่นะครับผมและสามารถนำเป็นความรู้ของเราเองได้และต้องรู้จักการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยให้ถูกต้องและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมต่อมาปลอดภัยนะครับเป็นการคำนึงถึงความเป็นส่วนตัวนะครับหรือสิทธิส่วนบุคคลนะครับยกตัวอย่างเช่นการถ่ายรูปคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับผมหรือถ่ายรูปในที่ที่ห้ามถ่ายนะครับหรือทรัพย์สินทางปัญญาก็ยกตัวอย่างเช่นเพลงภาพโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อน รูปภาพหรือเพลงเนี่ยการที่เราจะมาใช้ในงานของเราหรือว่า เปิดที่ไหนนะครับหรือว่าที่เป็นงานใหญ่ๆนะครับเราควรที่จะต้องขออนุญาตก่อนนะครับว่าจะขออนุญาตเปิดเพลงนี้ได้หรือไม่หรือว่าเราจะใช้รูปภาพนี้เป็นภาพประกอบงานของเรานะครับเราต้องทำการขออนุญาตเจ้าของภาพก่อนนะครับหรือว่าเพลงก่อนนะครับถึงจะนำมาใช้ได้นะครับผม สังคมเป็นการกระทำที่ต้องได้รับอนุญาตสิทธิ์นะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับและมีมารยาทที่จะไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือได้รับผลกระทบที่ไม่ดีนะครับผมยกตัวอย่างเช่นการที่เราจะไปคอมเมนต์รูปภาพใครนะครับเราควรดูก่อนนะครับว่า คำที่เราคอมเมนต์เนี่ยมัน รุนแรงไปไหมหรือว่ามัน ไปละเมิดสิทธิอะไรกับเขาหรือเปล่านะครับ เราต้องเลือกดูก่อนนะครับผม ต่อมาครับเราดู 3 กรอบแนวคิดใช่ไหมครับของ พลเมืองดิจิตอลเรียบร้อยใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาดูว่าความฉลาดทางดิจิทัลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ความฉลาดทางดิจิทัลคืออะไรครับ คือกลุ่มความสามารถทางสังคมอารมณ์การรับรู้ ที่จะทำให้คนคนหนึ่งนะครับสามารถเผชิญกับความท้าทายบนเส้นทางของชีวิตในยุคดิจิทัลได้นะครับผม และสามารถปรับตัวให้เข้ากับชีวิตดิจิทัลได้นะครับ ความฉลาดทางดิจิทัลเนี่ยครอบคลุมทั้งความรู้ทักษะทัศนคติค่านิยมที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตในฐานะสมาชิกของโลกออนไลน์นะครับ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือทักษะการใช้สื่อนะครับ การเข้าสังคมในโลกออนไลน์นะครับผม ความฉลาดทางดิจิทัลก็จะมีทั้งหมด 8 อย่างนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ1นะครับ เอกลักษณ์พลเมืองดิจิทัลนะครับ เป็นความสามารถสร้างและบริหารจัดการอัตลักษณ์ที่ดีของตนเองครับ ไว้ได้อย่างดีทั้งในโลกออนไลน์และโลกความเป็นจริงนะครับ อัตลักษณ์ที่ดีคือการที่ผู้ใช้สื่อดิจิทัลเนี่ยสร้างภาพลักษณ์ในโลกออนไลน์ของตนเองนะครับ ในแง่บวก ทั้งความคิดความรู้สึกและการกระทำนะครับ โดยมีจิตวิญญาณในการรับส่งข่าวสารและแสดงความคิดเห็นนะครับ 2. การบริหารจัดการเวลาบนโลกดิจิทัลนะครับ เป็นความสามารถ ควบคุมตนเองนะครับ ความสามารถในการจัดการจัดสรรนะครับ แบ่งเวลาในการใช้ อุปกรณ์ดิจิทัลนะครับ และอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ รวมถึงการใช้สื่อ โซเชียลมีเดียนะครับ และเกมออนไลน์นะครับผม ด้วยความรับผิดชอบของตนเอง และสามารถบริหารเวลาที่ใช้อุปกรณ์ในยุคดิจิทัลได้ดีนะครับผม 3. การจัดการการกลั่นแกล้งบนไซเบอร์นะครับ หรือ Cyber Bullying Management นะครับผม ก็เป็นการจัดการการกลั่นแกล้งบนโลกไซเบอร์นะครับ การมีภูมิคุ้มกันในการรับมือและจัดการกับสถานการณ์การกลั่นแกล้งนะครับ บนโลกอินเทอร์เน็ตนะได้อย่างชาญฉลาดนะครับ การใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือหรือช่องทางที่ก่อให้เกิดความ รุนแรงและการคุกคาม นะครับ ล่อลวงหรือการกลั่นแกล้งบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ และสื่อสังคมออนไลน์นะครับ 4 นะครับ การจัดการความปลอดภัยบนระบบเครือข่ายนะครับ ก็เป็นความสามารถในการตรวจสอบนะครับ ป้องกันและ การรักษาความปลอดภัยของระบบข้อมูลนะครับ เครือข่าย ป้องกันข้อมูลด้วยการสร้างระบบความปลอดภัยที่เข้มแข็งนะครับ และป้องกันการโจรกรรมข้อมูลหรือการถูกโจมตีออนไลน์ได้นะครับผมก็ อาจจะเป็นพวกการป้องกันไวรัสหรือข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เราต้องเรียนรู้นะครับ ว่าเราจะป้องกันยังไง ข้อมูลของเราจะไม่เผยแพร่ออกไปประมาณนี้นะครับผม 5. การจัดการความเป็นส่วนตัวนะครับ เป็นความสามารถในการจัดการกับความเป็นส่วนตัวของตนเองนะครับ และของผู้อื่น การใช้ข้อมูลออนไลน์ร่วมกันนะครับ การแบ่งปันข้อมูลสื่อดิจิทัลนะครับผม ซึ่งรวมถึงการบริหารจัดการ รู้จักป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลตนเองนะครับ เช่น การแชร์ข้อมูลต่างๆนะครับ ด้วยเครื่องมือดิจิทัลนะครับ การขโมยข้อมูลอัตลักษณ์นะครับ อย่างเช่น บัตรประชาชน ข้อมูลทะเบียนบ้าน วันเดือนปีเกิดอะไรประมาณนี้นะครับ เราต้องมีความระมัดระวังเอาไว้ว่าไม่ควรเอาข้อมูลพวกนี้ให้ใครง่าย ๆนะครับ 6. การคิดอย่างมีวิจารณญาณนะครับ หรือ critical thinking นะครับ เป็นความสามารถในการวิเคราะห์แยกแยะ ระหว่างข้อมูลที่ถูกต้องและข้อมูลที่ผิดนะครับ ข้อมูลที่มีเนื้อหาที่ดี และข้อมูลที่เข้าข่ายอันตรายนะครับ รู้ว่าข้อมูลลักษณะใดที่ถูกส่งมาผ่านโลกออนไลน์ครับ ควรตั้งข้อสงสัยนะครับ หาคำตอบให้ชัดเจนก่อนเชื่อและนำไปแชร์นะครับผม ก็ในปัจจุบันเนี่ยครับก็จะมีการส่งข้อความนะครับ แปลกๆออกมาทาง SMS ก็มีนะครับ หรือว่าในอินเทอร์เน็ตนะครับ เพียงแค่เรากดคลิกเข้าไปเว็บเว็บหนึ่งนะครับ ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้ลองทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ก็ให้กรอกข้อมูลลงไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดก่อนนะว่าข้อมูลที่เด้งขึ้นมาเนี่ยที่เข้ามาให้เราเห็นนะครับ เป็นข้อมูลจริงหรือเปล่า มีอันตรายหรือเปล่านะครับ เราต้องคำนึงด้วยนะครับ ต่อมา 7 นะครับร่องรอยทางดิจิตอลนะครับ เป็นความสามารถในการเข้าใจตามธรรมชาติของการใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลนะครับ จะหลงเหลือร่องรอยข้อมูลทิ้งไว้เสมอนะครับ ร่องรอยทางดิจิทัลเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบในชีวิตจริงได้นะครับ ที่เกิดจากร่องรอยทางดิจิทัลเนี่ยเข้าใจนะครับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เช่น การลงทะเบียนนะครับ อีเมล โพสต์ข้อความหรือรูปภาพนะครับ ส่งงานต่อๆนะครับ นี่ก็คือถือว่าเป็นร่องรอยดิจิทัลนะครับยกตัวอย่างเช่น การกรอกข้อมูลในเว็บอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ อาจจะมี pop-up เด้งขึ้นมาเป็นคำโปรยนะครับ ที่ทำให้เราหลงเชื่อใช่ไหมครับ ทีนี้เขาจะให้เรากรอกอีเมล เบอร์โทรอย่างเงี้ยครับ เราก็ตรวจสอบกันครับว่าเว็บนี้เป็นเว็บจริงหรือเปล่า มีคุณภาพหรือเปล่า อันตรายหรือเปล่านะครับ ถ้าอันตรายปุ๊บเราก็ควรจะกดปิดมันไปเลยนะครับ ไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับมันนะครับผม 8. ทักษะในการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมนะครับ เป็นการเห็นอกเห็นใจและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นบนโลกออนไลน์นะครับ รู้ถึงคุณค่าและจริยธรรมจากการใช้เทคโนโลยีนะครับ ต้องตระหนักถึงผลพวงทางสังคมที่เกิดขึ้นจากการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เช่น การกดไลค์ กดแชร์ข้อมูลข่าวสารในโลกออนไลน์นะครับผม รวมถึงรู้จักสิทธิและความรับผิดชอบบนโลกออนไลน์นะครับผม เช่น การกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ ภาพลามกอนาจารเด็กนะครับ สแปมนะครับ สิ่งเหล่านี้เราก็ไม่ควรที่จะแชร์ต่อไปนะครับ เพราะอาจจะทำให้ตัว ข้อมูลเนี่ยครับถูกแพร่หลายไปเรื่อยๆ มากยิ่งขึ้นครับ ทั้งที่เป็นข้อมูลที่ผิดหรือว่าไม่ดีนะครับผมเป็นอันตรายนะครับแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนที่ทำให้เรารู้ว่าการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็อยากฝากนักเรียนนะครับ ให้ ใช้ข้อมูลเหล่านี้ครับไปในกับชีวิตประจำวันของเราเลยนะครับ เราจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีกับรุ่นน้องหรือว่าคนอื่นต่อๆไปนะครับผมจากการศึกษาในครั้งนี้นะครับ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่โปรเจกต์14 นะครับ หรือว่าเว็บของสสวทนะครับ แล้วก็ DLTV นะครับ 15 เป็นเนื้อหา ที่เราเรียนกันในวันนี้นะครับผม แล้วก็ ขอขอบคุณคุณครูสุทัศน์ สัตย์ประเสริฐด้วยนะครับ ที่เป็น ผู้แนะนำนะครับ ข้อมูลต่างๆให้นะครับผม แล้วก็ คุณครูนะครับ Kittithat Mungmee นะครับ ก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับ ในคาบเรียนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ